สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson BREAKOUT รถปี 2019 ค่ะ สเปค MY ตัวประกอบไทยนะคะ ตัวรถเป็นสีเทาค่ะ เป็นสี Industrial Gray นะคะสำหรับเลขไมล์ค่ะอยู่ที่ 10,000 กับ 35 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson BREAKOUT คันนี้นะคะ ตัวรถค่ะ ก็เป็นรถปี 2019 สเปค MLY นะคะ เครื่องยนต์ Milwaukee 8 ค่ะ 114 CUBIC 1868 CC นะคะ ตัวรถเป็นสีเทาเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ มีชื่อสีว่า Industrial Gray นะคะ เป็นสีเทาค่ะ แล้วก็ลายเส้นจะเป็นสีขาวไข่แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อนะคะ เป็นของ Vance & Hines ค่ะ เสียงลั่นใช้ได้เลยนะคะ กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะ พักเท้าคนขับนะคะ แล้วก็พักเท้าคนซ้อนค่ะ เป็นของ HD นะคะ ฝาถังน้ำมันค่ะ RSD หรือว่า Roland Sands Design นะคะ กระจกค่ะ เป็นกระจกของ HD นะคะ กาด Oil Cooler เป็น HD เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า รถสวยสีสวยเลขไมล์น้อยนะคะ เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สีนี้ไม่ค่อยเจอนะคะ ส่วนใหญ่ BREAKOUT เจอแต่สีดำนะคะ ฝาเดอร์บี้ค่ะ เป็นของ HD หัวกะโหลกนะคะ รถปี 19 ค่ะ เลขเกียร์ 2 ตัวหน้านะคะ 19 ค่ะ แล้วก็มีเสริมขาตั้งตรงนี้ด้วยให้เตะง่ายๆนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson BREAKOut ปี 2019 สีเทา Industrial Gray คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยค่ะ เบอร์โทรกับ Line อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ